กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมฮะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็ พาเจ้า Honda Jazz จี เค คันนี้มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมนะครับ ได้เลือกซื้อนะครับผมฮะเพราะว่าสีสวยมากผมบอกให้เลยนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ รถบ้านมือเดียวนะครับผมรถมือเดียวในเล่มเลยนะครับ มาพร้อมกุญแจ กุญแจคีเลสแบบนี้นะครับสองดอกครบนะครับรถมือเดียวในเล่มนะแล้วดูสิครับ สี เหลืองสวยมากนะครับ ตัวจริงสีสวยมากนะครับผมออปชั่นมาให้จะเป็นตัว เอส วี นะครับผมออกจากป้ายแดงมา ตัวนี้มี คู่มือการใช้งานนะครับ มีสมุด warranty มาให้ครบนะครับ จะได้เห็นอยู่ในรถได้ผมเปิดให้ดูอีกที พาชมรอบๆก่อนนะครับ สีสันสวยมากนะครับผมไม่ค่อยมีของนะตัวนี้ผมบอกให้เลย นะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับ รถได้มือเดียวเลยนะครับผมไม่ไม่ช้ำนะครับแต่ผมพาดูด้านหลังก่อนนะครับ เห็นไหมครับออปชันที่ได้มาก็จะมีกล้องถอยหลังให้ครบ นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังอ่าชาร์จที่มันมานะครับผมแล้วก็ เซ็นเซอร์กันชนหลังแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยครับไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับทรงมาสวยเลยนะครับ แล้วก็เบาะหลังตามสเต็ปนะครับ ก็จะพับได้แบบนี้นะครับของแจ๊สเนาะอ่ะผมพับให้ดูข้างเดียวแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีถาดให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านหลัง ครบพร้อมเครื่องมือครับสำคัญเลยนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับยางอะไหล่โอ้โหดอกแน่นมาก แม็กซิสนะครับยังไม่ได้ลงพื้นเลยอ่ะนะครับผมแบบนี้แล้วก็กว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถพับเรียบ วางสัมภาระวางกล่องวางของค้าขายได้เอางี้ดีกว่าสเต็ปของ Honda Jazz นะ อ่ะผมให้ดู ทรงของมันครับเป็นไงครับ สวยมากนะครับไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว ผมว่าไม่ต้องแต่งแล้วนะในสเต็ปผมนะผมแบบ สีมันสวยอยู่แล้วอะ ไม่ค่อยมีของนะรุ่นนี้ แล้วเบาะภายในครับ จะเป็นเบาะผ้าลายของเขาเลยนะครับ มาแบบนี้เลย สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมผ้ายางรองพื้น ครบ แล้วก็จะมีผมตรงกลางนะครับผม แล้วดูครับสวยมาก ส่วนด้านหน้า กระจกเดิมเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อารามนะครับผมของ Honda นะครับ ตีตามมาชัดเลยว่า Honda ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อน ส่วนภายในด้านหน้านะครับ ตรงผู้โดยสารข้าง ก็ไม่มีช้ำเหมือนกันนะครับ เบาะสวยๆแบบนี้ลายมันสวยมากนะ เดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมครับ สมุด รับประกันเห็นไหมครับ อ่ะแล้วผมให้ดูนี่ครับ ที่ผมบอกนะครับ Honda Jazz เอส วี เอ ที นะครับ ชัดเจนนะครับ ออปชั่นเป็น อ่า เอส วี แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันท็อป ปี สองพันสิบสี่ นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนแบบนี้นะครับผม เปิดห้องเครื่องเลยครับ แต่ผมพาดู ภาษีนะครับ ไม่ขาดนะครับ สองห้าหกเก้า เรียบร้อย อ่ะครับ เปิดห้องเครื่องให้ผมนิดนึงครับ เดี๋ยวผมให้ มือปืนผมเปิดห้องเครื่องให้นิดนึง <laughs> อ่าโอเค โอเคครับนี่ห้องเครื่องนะครับ ให้ดูห้องเครื่องกันเลยเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับนี่ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ยู เอส บี Airbag ครบนะครับ สวยเลยครับผม เดิมๆเลยครับเพื่อนๆเดิมๆเลย ดูสิครับ ลูกยงลูกยางอยู่ครบหมดเลยนะครับ สภาพดีมากเลยสวยมากเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องก่อน ไฟตัดหมอกครบนะดูสิครับต้องมาแบบนี้นะ ล้อแม็กอัลลอยนะครับพร้อมยางมิชลินนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังไฟเลี้ยวที่กระจกครบนะครับผม อ่ะดูภายในสะอาดมากเลยครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับผมจะได้ดูเลขไมล์ด้วยนะครับ นี่นะครับ push start อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆฟึบ ติดแล้วครับผม นะครับแล้วก็แอร์ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ แอร์จอแล้ว แอร์แรงมากนะครับผม หน้าจอก็จะเป็นแบบ สัมผัสแบบนี้แล้วนะครับผม touch screen แล้วนะครับผม ชัดเจนนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมกล้องถอยหลังนะครับ ครบเลย แล้วก็ เกียร์จะเป็น paddle shift นะครับ นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็ cruise control นะครับเกียร์ paddle shift ชัดเจนนะครับ สะอาดมากแล้วก็โหมด econ นะครับผม กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมไปดูห้องเครื่องนิดนึง อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเปิดแอร์แล้วนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับผม นิ่มๆเลยเดินนิ่มๆเลยครับ สนอหูมากเปิดแอร์แล้ว แต่ของ Honda ต้องยอมรับ แบตลูกเล็กนิดเดียวเองนะครับเอาอยู่ครบ เอาอยู่ครบเลย ไปดูให้ดูหน้าตรงครับผม สวยมากสวยจริง ขับดีมากเลยเมื่อกี้ผมลองขับมาแล้วครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผมลูกพี่ครับปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับ แต่ให้ปิดดูทรงอีกทีนะครับผม สวยนะครับ ไม่ต้องแต่งแล้วนะผมว่านะสำหรับ ใครที่หาแจ๊สสวยๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับและที่สำคัญที่สุด ราคานะครับอยู่ที่นะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทกับ Honda Jazz จี เค คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ขับสนุกมากนะครับประหยัดน้ำมันนะครับใครที่สนใจนะครับโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับผม เจ็ด สี่ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ยู ที วี พี นะครับ อ่ะอีกทีนะครับกับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจรถ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า จี เค สีเหลืองคันนี้หายากนะ ผมว่าสาวๆอาจจะชอบมากแน่นอนเลยสีสวยมากตัวจริงสี สีสวยมากขับดีมากครับช่วงล่างแน่นเลยครับเมื่อกี้ขับมาแอร์เย็นฉ่ำ ออปชั่นตัวท็อปแล้วครับตัวนี้ นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เเก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี นะครับ เอกสารนะครับ ครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็สมุดรับประกันนะครับ ยังมีให้เห็นนะครับ อีกทีนะครับ กับใครที่สนใจรถ Honda Jazz จี เค คันนี้โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี สวัสดีครับ